ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวคีย์บอร์ดอีกสักเครื่องนะครับผม YAMAHA PSR E353 นะครับ ตัวเครื่องภาษาญี่ปุ่นนะครับ หน้าจอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวเครื่องติดทับเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ หรือภาษาไทยนะครับก็ได้นะครับ ตามสั่งนะครับผม สภาพสวยงามนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ก็สามารถที่จะลงจังหวะไทยได้นะครับ ผมลงไว้ประมาณ 30 จังหวะนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมตัวเลขกลมๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตั้งกล้องสักครู่นะครับ รีวิวเสียงกับจังหวะให้ทุกท่านได้ชมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ